เคยไหม เราทุกคนล้วนเคยตั้งคำถามกับชีวิต ทำไมบางคนทำดีแต่กลับทุกข์ ทำไมบางคนทำร้ายผู้อื่นแต่กลับดูมีความสุข กฎแห่งกรรมเป็นเพียงคำปลอบใจ หรือเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างลึกของจักรวาล ในยามที่เรายืนมองผิวน้ำเรียบสงบ ราวกับโลกไม่มีอะไรเคลื่อนไหว คุณเคยคิดไหมว่า ใต้น้ำนั้นกำลังมีบางสิ่งเคลื่อนที่อยู่โดยที่ตาเราไม่ทันเห็น กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ฟ้าผ่าที่ลงทันทีเมื่อเราทำสิ่งผิด ไม่ใช่มือใครสักคนที่คอยจดบัญชีรางวัลหรือโทษ แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนลึกๆของใจเราที่กระเพื่อมออกไปในโลก และวันหนึ่งวกกลับมาโดยไม่เคาะประตู ในคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการกระทำที่มีเจตนา ทุกการคิด ทุกการพูด ทุกการกระทำที่เกิดจากเจตนาล้วนเป็นกรรม หลายครั้งเราชอบพูดว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ และนั่นแหละคือหัวใจของเรื่องนี้ เพราะสิ่งที่เราตั้งใจต่างหากที่จะส่งผล แต่คำถามคือ ถ้าเราทำสิ่งดี แต่ผลลัพธ์กลับเลวร้าย เราจะยังเชื่อในกฎแห่งกรรมได้อยู่หรือไม่ มีคำเปรียบเปรยในพระไตรปิฎกว่า กรรมเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ แม้เราจะหว่านเมล็ดไว้ดีเพียงใด ถ้าดินไม่อุดม แสงไม่ถึง น้ำไม่พอ เมล็ดนั้นก็อาจไม่เติบโตในทันที เราจึงไม่ควรรีบด่วนสรุปว่า เห็นไหม กรรมดีไม่มีจริง เพียงเพราะต้นไม้นั้นยังไม่งอกออกมาในเวลาที่เราคาดหวัง หรือบางครั้งผลของกรรมดีนั้นอาจเกิดขึ้นในจิตเราทันที ไม่ใช่ในรูปแบบวัตถุ เมื่อเราให้อภัยใครสักคน เราอาจได้อะไรกลับมาเลย แต่ใจเราก็ต้องแบกความโกรธอีกต่อไป นั่นใช่ไม่ใช่ผลของกรรมหรอกหรือ ทุกสิ่งที่เราทำมีแรงสะท้อนกลับเสมอ ราวกับตะโกนใส่หุบเขา มันจะตอบกลับมา แม้เสียงนั้นจะคล้ายคลึง แต่ก็ไม่เหมือนเดิมเสียทีเดียว ในมุมนี้ กรรมคือคลื่นสะท้อนของพฤติกรรม ทุกคำพูดมีผลต่อใจคนฟัง ทุกการเลือกมีผลต่อเส้นทางชีวิต ทุกการเมินเฉยก็มีผลไม่ต่างจากการกระทำ โลกไม่ได้จำเราในสิ่งที่เราคิด แต่จำเราในสิ่งที่เราทำ และตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปกับทุกกรรมที่เราทำลงไป บางคนคิดว่ากฎแห่งกรรมต้องมีใครสักคนเป็นผู้ตัดสิน เป็นศาลสวรรค์ หรือเทพเจ้าความยุติธรรม แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเช่นนั้น พระองค์ทรงชี้ว่า จิตของเรานี่เองคือผู้รับผลกรรมโดยตรง เมื่อใจเรากระทำสิ่งที่ไม่ดี มันจะมีผลสะท้อนกลับมาที่ใจเรา เหมือนเรายืนอยู่กลางแดด แล้วเงาก็ปรากฏติดตัวตามไปทุกแห่ง เราอาจหลอกคนอื่นได้ แต่เราไม่เคยหลอกใจตัวเองพ้น หนึ่ง เริ่มรู้ทันเจตนา ทุกครั้งที่เราคิด พูด หรือทำ ลองหยุดฟังเสียงในใจดูอย่างเงียบๆ ว่าแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังนั้นคืออะไร มันออกมาจากความเมตตาที่อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์หรือเปล่า หรือแฝงด้วยความกลัวที่กลัวว่าจะไม่ถูกรัก ไม่ได้รับการยอมรับ บางครั้งเราอาจเผลอพูดแรงใส่คนที่เราห่วงใย ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะกลัวว่าจะเสียเขาไป บางครั้งเราทำดี แต่เพียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า การรู้ทันเจตนาไม่ได้หมายความว่าเราต้อง perfect แต่มันคือการซื่อสัตย์กับเสียงภายใน ว่าเราไม่ได้กำลังปิดบังแรงจูงใจของตนเอง เพราะเมื่อเราฟังใจตัวเองบ่อยพอ เราจะเริ่มเห็นว่าเจตนาเล็กๆเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ของกรรมทั้งมวล สอง เลิกหวังผลทันใจ ปล่อยให้กรรมดีได้เติบโตในจังหวะของมันเอง เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้งอกงามขึ้นมาทันทีที่เรารดน้ำวันแรก บางครั้งเราทำดีแล้วใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะเราคาดหวังจะได้รับคำชม คำขอบคุณ หรือผลตอบแทนบางอย่างในทันที แต่กฎแห่งกรรมไม่ได้ตอบสนองเราด้วยความรวดเร็วเสมอไป ความดีที่แท้ไม่เร่งผล แต่มั่นคงในเจตนา อย่าวัดความดีด้วยยอดไลค์ ยอดวิว หรือรายได้ในเดือนนั้น เพราะผลกรรมบางอย่างใช้เวลาอ้อมไกลมากกว่าจะย้อนกลับมาหาเรา อาจเป็นในรูปของโอกาสที่ไม่คาดคิด ความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือแม้แต่ใจที่สงบขึ้นทีละน้อย ความดีจึงต้องการความอดทนในการเฝ้ารอ และความเข้าใจว่า การหว่านเมล็ดไม่ใช่เพื่อดูต้นไม้ในทันที แต่เพื่อให้วันหนึ่ง เงาของมันได้ร่มรื่นพอจะพักใจเราและคนอื่นได้ สาม ยอมรับผลที่เกิดขึ้นโดยไม่โทษใคร ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะเคยพลาดพลั้งมากี่ครั้ง หรือเคยถูกกระทำจนใจสลายแค่ไหน เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การไม่โทษใครไม่ได้แปลว่าเรายอมรับความอยุติธรรม แต่คือหยุดส่งพลังงานลบกลับไปในจักรวาล และหันกลับมารับผิดชอบพลังงานภายในของตนเอง เพราะเมื่อเรายังโทษคนอื่นอยู่ เรากำลังยกอำนาจของชีวิตให้เขาถือไว้ การยอมรับผลไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ใจเยียวยาและเติบโต คือการบอกกับตัวเองว่า แม้ทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่เราจะไม่ให้สิ่งนั้นนิยามความเป็นเรา ทุกลมหายใจคือโอกาส ทุกการตื่นขึ้นมาในเช้าใหม่ คือการเริ่มสร้างกรรมใหม่ ด้วยเจตนาที่ใสสะอาดกว่าเดิม เพราะท้ายที่สุดไม่มีใครเปลี่ยนอดีตได้ แต่เราทุกคนเลือกอนาคตจากการกระทำในปัจจุบันได้เสมอ เราไม่อาจย้อนกลับไปแก้กรรมเก่าได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะไม่เติมกรรมใหม่ที่ซ้ำรอยเดิม ทุกการให้อภัยคือการวางภาระของใจ ทุกการตั้งใจดีคือการหว่านเมล็ดในไร่แห่งอนาคต และทุกความเข้าใจในกฎแห่งกรรม คือการเรียนรู้ว่า ไม่ต้องกลัวกรรม แต่ควรรู้เท่าทันมันอย่างอ่อนโยน ต้องไม่แบกความผิดไว้ตลอดชีวิต แต่ควรใช้มันเป็นครูที่เงียบที่สุดและซื่อสัตย์ที่สุด เมื่อเราอยู่กับกฎแห่งกรรมด้วยใจที่ไม่ประมาท กฎแห่งกรรมจะไม่ใช่คำสาป แต่คือแสงนำทางที่ส่องสว่างจากภายใน
ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน